ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
Have Fun เพจรับ refund เงินจากการเติมเกมผ่าน mobile นะครับผมได้เงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วงด้วยประสบการณ์มากกว่า ห้า ปีครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summer War Chronicle Damien Saga และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม ใครที่เสียดายเงินที่เติมเกมไปแล้วเนี่ยและอยากได้คืนนะครับผมติดต่อเลยครับ Have Fun ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
เอา ไปรถ ผมยังไม่ได้เปิดจอเหรอ เปิดแล้วนี่ มาวะค้างๆด้วย เฮ้ย มาวะ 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 <laughs> นอร์เวย์ฮาลัน เออร์ลิงฮาลันนี่เฮีย เออร์ลิงฮาไปแปดสี่ห้า มาว่ะ ดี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 ฝรั่งเศส โอ้โห แซมบะ แซมบะเออ แซมบะไส้ในเมนเดสไป ไส้ในนูโน่ไป โอ้โห ไส้ โอ้โห ได้คาแลนด้วยว่ะไอ้เหี้ย เรียบร้อยทองล้วน มาเน่ด้วยว่ะเหี้ยขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ มาว่ะ ที เอส ว่ะ มาว่ะ โอ้โหบลาเก้ มีดวงกับ เอ็ม แอล เอส นะเนี่ย มีดวงกับลีก ยู เอส นะครับเนี่ย ขอบคุณครับผม จัดไป เรียบร้อยทองล้วน ได้มดดิดด้วยว่ะเฮีย มดดิด Team of the Season เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ มาว่ะ โอ้โห ทองล้วน เอ้ย ได้ดอนนาเยี่ยมครับ ลิงลิงเอิงลิงลิงเอิงอันนี้ของช็อตฮาครับผมแปดห้าคูณห้าได้ ที เอส ห้าสิบ สามร้อย เค หนึ่งร้อยหนึ่งครับจัดไปครับ เรียบร้อยครับทองล้วนช็อต โลดี้ ช็อตฮา เรียบร้อย ช็อตฮา ผมครับผม ขอบคุณครับไอ้เหี้ย ได้ครับเข้าดิสมาเลยครับแชร์จอ ขอบคุณครับช็อตฮาขอบคุณครับ จัดไปเลยครับเคนซับ มาว่ะ ที เอส ดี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  อยู่ในเต็ดสเตท เฟเรล่าลอนเชอร์เฮียอร่อยดีนะ แคปรูปมาให้ผมด้วยนะ โอ้โหทองล้วนไปดีครับ ทองล้วนไปก่อนครับเฮ้ยได้มานี่อีกแล้วอ่ะคนได้มานี่อย่างเยอะอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนได้มา มาว่ะทองล้วนไปก่อนหนึ่งครับ ทองล้วนไปหนึ่งอิมโมบิเล่ หมาทองล้วนสอง โรเบิร์ตสัน ทองล้วนสองครับ มาแล้วใช้สูตร เยสเยส เรียบร้อยครับน้องมอส สามทองโทนี่ครูด เออ สามเริ่ม เอ็ม แอล เอส จัดไป เรียบร้อยครับหัวเซ็งหิงห้างทองหัวเซ็งหิงแล้วได้ลามอสแปดสี่ห้าตัว จัดไปครับมดจี้ มาวะ มาวะเอ็มบัปเป้ไหม ฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม อังเด อังเด เออ โอ้โหทองล้วนน้องพีม ซี บี ลามอสเนี่ยลาปอสกับผมเออ ไอ้เหี้ยแปดสี่คูณห้านี่มันระยำจริงๆไอ้สัส แปดสี่ เรียบร้อยครับไอ้เหี้ยอยากทองต้องพูดเซ็งเฮงสิ ไอ้เหี้ย นอยเออครับผม นอยเออครับ นอยเออครับผม นอยเออ พี พี การันตีอะไรวะ ครับผม จัดไปครีเมน อุ้ยเหี้ยเสียงเพลงอย่างลั่น ทองล้วนอีกครั้งซาเตอร์ลิงครับผม ซาเตอร์ลิง เออ ซาเตอร์ลิงเออครีเมน มาหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยขอเห็นสักตัวเหอะเนม่าเรนาโต้โอ้โหแต่ตอนนี้กูยังไม่พ้นจากหัวเซ็งเฮงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนาบาสโกเก่าเบสเชครับกูยังหนีไม่พ้นจากหัวเซ็งเฮงเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เออ นาบาสครับ นาบาส กีลิต อีกซองครับครีเมนต้องมาแล้วไอ้แพ็คแปดสี่คูณห้า rate โคตรเฮี้ยเลยครับ rate แม่งอับปีมากโอ้โหทองล้วนอีกแล้ว อาโน ครับ ผมครับผมครับ เอฟ ซี จัดไป โดริโทส เอฟ ซี เฮ้ย ที เอส ว่าดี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  ฝรั่งเศส จี เค แซมบ้า แซมบ้า ครับผม แซมบ้า เออขอบคุณครับผมผมครับ ไปสองที่สองครับ ทองล้วนนึกว่าหัวเซ็งเฮง สูตร สูตรหัวเซ็งเฮงเออเดยองเออ ขอบคุณครับเลสปารีเซีย ไปแปดสี่คูณห้าครับ ต้องมาแล้ว โหลดนานแบบนี้ต้องมาแล้วครับ มาวะ โหลดนานแบบนี้มาวะโหลดนานมาจริงครับเยอรมัน แอล บี แวกเนอร์ เอ็ม แอล เอส แวกเนอร์ ทีแปดสามว่ะแพ็คแปลกผมว่ามาว่ะแพ็คแปลก จัดไปครับแพ็คแปลก เออหัวเซ็งเฮง ยอริสเออ แพ็คแปลก ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ Come on มาว่ะ ที เอส ดีๆหน่อยดีๆหน่อย ท่อนมันโอกาสซ้ำมันต่ำอยู่แล้ว มาว่ะ ไอคอนพรามชาวบ้าน อิตาลี ซี บี เนตาเออ เนตาครับผม <coughs> โอ้ย ทองล้วนแบบหัวเซ็งเฮงครับผม ทองล้วนแบบหัวเซ็งเฮงครับ แปดห้าครับ โอ้โหไอ้เหี้ยทองล้วนแบบหัวเซ็งเฮงครับผม แฮร์รี่คานีครับ ขอบคุณครับเกาเหลาขอบคุณครับ อีกไหมหมดยังเปิดแพ็คอะไรเปิดเลยเดี๋ยวนั่งดู มาว่ะเกาเหลา โอ้โห อยู่ในเตดสเตท เฟเรล่าลอเชอร์ มาว่ะเอาว่ะเกาเหลา เอาจริงครับมาว่ะ ที เอส สองนี้แหละฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม อังเดร อังเดร มันไม่ใช่กับซองนี้ของวัตสันครับ เพราะว่าซองนี้หัวเซ็งเฮงครับผม ทองล้วนโทนี่ครูดเฮีย หลีอยู่ไหมวะ มาวะหลีไอคอนครับ มาวะไอคอนพามชาวบ้าน บาซิล ซี เอ เอ็ม กากาสิบแปดวิน เย้ เรียบร้อยครับพัวเซ้งเฮงสาขาที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครับผมมียักนานเนี่ยเออ มียักนานขอบคุณครับมียักนาน ทองล้วนต้องหัวเสงเฮง มันร้องมันร้องยังไงวะเพลง เดี๋ยวผมขอหาเนื้อก่อนไอ้เหี้ยผมอยากลองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหาไม่เจอครับโอเคมา เอียครับจัดไป ไอ้เหี้ยหาไม่เจอไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับจัดไปอีกสาขาครับหัวเซ็งเฮงทองล้วนสกีเนีย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับคุณเอีย อิ่มว่ะมีสูตรอีกแล้วว่ะสูตรเยอะจังวะวันนี้เฮีย มาว่ะสูตรครับเฮียเรียบร้อยครับ เอียโกอาร์ตปาร์ตหัวเซ็งเฮงไงเฮีย หมดยัง อ๋อยังมีอีกยังมีอีกไป เรียบร้อยครับเฮียหัวเซ็งเฮง หัวเซ็งเฮง หมดแล้วเนาะ มาว่ะไอคอนไททันส์ อังกฤษเอสทีไมเคิลโอเว่นตำนานสตูกเอือ ขอบคุณในความเอื้อนี้ด้วยครับผมครับ ทองล้วนต่อหัวเสงเฮงจะไปซื้อทองต่อหัวเสงเฮง หมดแล้วปะมี มาหน่อยเว้ย มาว่ะดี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 ฝรั่งเศสเอฟที โอ้เป็นเยนเดอร์ครับโอเคก็ยังดีก็ยังดีเฮีย ก็ยังดีก็ยังดีเฮีย ปกติมันต้องออก ซี ดี เอ็ม ต้องออก จี เค ครับเป็นเยนเดอร์เฮียวู้ เย้ แปดสี่คูณห้าทำงาน ไอ้เหี้ย แปดสี่คูณห้าทำงานครับตัวเท่าไหร่ how much ไอ้เหี้ยตัวละล้านครับเบนเยนเดอร์มาว่ะแปดสี่คูณห้าทำงานแล้วว่ะ แปดสี่คูณห้าทำงาน โอเคครับเรียบร้อยครับพัวเซ็งเฮงตามเสร็จเลยไอ้เหี้ยขอบคุณนะครับไอ้เหี้ยคนเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ยดวงไอจอนเหรอ มาว่ะ birthday ว่ะไอจอน <laughs> เอียนคลายเอือเพื่อนเอียนรัดเอือ มาว่ะกูซินว่างทองล้วนนี่เรียบร้อยครับ กูซินว่างขอบคุณครับจัดไปครับมอจี้ มาว่ะ เฮ้ยมาว่ะดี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  โอ้โหเฮียนอร์เวย์อีกแล้ว <laughs> ไอเกรเซนอีกแล้ว ขอบคุณครับโมจี้ขอบคุณครับแก้มือของหลีไปครับ ไอคอนชาวบ้านวะ ฝรั่งเศส เอส ที เทียรี่อองรีก็ถือว่าไม่แย่มากนะ ถือว่าไม่แย่มากครับยังแบบยุคนี้ยังแบบสำรองสำรองอะไรก็ยังได้อยู่ครับเทียรี่อองรี โอเคสามแสนซ้ำเลยเรียบร้อยแย่แล้วล่ะ ขอบคุณครับ เอาไปทำ เอส บี ซี นะจ๊ะสี่ห้าครับ โอ้โห ยังไม่ได้เปิดเลยครับเนี่ยเปิดให้คนดูก่อน มาว่ะ FUT Birthday ว่ะ อังกฤษ แอล ดับเบิลยู จอห์นบานเออ จอห์นบานไม่หุบครับจอห์นบานครับผม ไม่เน้นหุบครับ Birthday จอห์นบานมาครับผมมาลินครับจัดไป เรียบร้อยครับทองล้วนครับ สเปน แอล เอ็ม มูเนียนครับ ขอบคุณครับ <laughs> แต่ละคน ทองล้วนต่อหัวเสงเฮงได้ฮาแลนด์ด้วยว่ะ ได้ฮาแลนด์ด้วย ครับ ขอบคุณครับผม มาว่ะทองล้วนต่อหัวเสงเฮงจะไปซื้อทองต่อหัวเสงเฮง เอ้ยได้ซาร่า <laughs> ขอบคุณครับผม ทองล้วนเออ โรดี้ปะลูกรักผม โรดี้ขอบคุณครับผมลูกรักผมโรดี้ ขอบคุณครับบักเต๋าขอบคุณครับ จัดไป เรียบร้อยครับทองล้วนชาวบ้าน จัดไป ต้องมาแล้วน้ำเงิน โอ้โหก็ยังทองล้วนอยู่ดีวะ ขอบคุณครับ ต้องมาแล้ว ผมว่าวันนี้ผมก็ไม่รอดว่ะไอ้เหี้ย ผมว่าวันนี้ผมก็ไม่รอดเหมือนกันครับไอ้เหี้ย หน่อยขอบคุณครับขอบคุณทูเดียววัตครับผม โอ้โหเรียบร้อย กูว่ากูก็ไม่รอดว่ะวันนี้ไอ้เหี้ย กูว่า ดีอาร์ต วันนี้ผมก็ไม่รอดว่ะ ต้องมาแล้วไป โอ้โห ไม่ไหวว่ะเฮียกูหัวเซ็งเฮงจัดอะตอนเนี้ยเฮีย ตอนนี้กูหัวเซ็งเฮงจัดอะเฮีย ไป ไม่ทองขอร้องอย่าทอง เอ้ยมาว่ะดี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  โอ้โหยูไนเต็ดสเตทเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเฟเรล่าครับ กูหมดแรงจะเอื้อแล้วเดี๋ยววันเนี้ย โอ้โหได้สองตัวนี่ถือว่าดวงดีแล้วนะครับอันนี้ถือว่าดวงดีแล้ว ขอบคุณครับไปครับผมออฟฟี่ มาว่ะดีๆขอร้องฝรั่งเศส ซี ดี เอ็ม อังเดเจ้าเก่าเจ้าเดิม โว้ยเอ้ย โว้ยเอ้ย ไอสัตว์ ก็ยังดีวะขอบคุณครับ เรียบร้อยครับทองล้วน เบราโดซิลวาลือ เบราโดซิลบาลือ เอ้ยมาว่ะดีๆขอร้องฝรั่งเศส จี เค แซมบ้า โอ้ยจะไม่ไหวแล้วไป โอ้โห นาบาท ครับผม มาว่ะดีๆขอร้อง ฝรั่งเศส จี เค ในที่สุดเย้ กูได้แซมบ้าแล้วครับ กูได้แซมบ้าแล้วไอ้เหี้ยสแต็กไอ้เหี้ยดวงผมสะสมมาแล้วตอนนี้ โอ้โหทองล้วนไอ้เหี้ย อิตาลี ซี เอ็ม เวลติอ่ะอ๋อไม่ใช่เวลติมันเป็น ที เอส อยู่ เออ ดองนานเกิน ดองนานเกินไอ้เหี้ยติดเค็มครับ คือถ้าเป็น point อะโอเคสองร้อย point แม่งนิดเดียวเองครับ อืมอ่ะลองดูแพ็คหนึ่ง อ่ะเช็ค rate ก็ rate ดีอยู่นะ ผมว่า ก็ rate ดีอยู่นะผมว่าครับ มันก็ rate ดีอยู่นะ ผมว่า ตัวละแสนเหรอ เราได้ทุนมาแล้วผมว่าเราจัดให้หมดเลยดีกว่าวะ โหยเฮีย คือถ้ากูพอกูได้กำไรนะ <laughs> ถ้าอยู่ตอนนี้เราได้กำไรนะครับถ้าเราอยู่ตอนนี้เราได้กำไรนะคุณไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนเล่นเหมือนเหมือนเล่นพนันเลยว่ะถ้าอยู่ตอนนี้ได้กำไรนะเว้ยไอ้เหี้ยหยุดทันนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเหี้ยเหี้ยเลยวะ ไป ไอสัตว์เอ้ย ผมหยุดตั้งแต่แรกก็จบแล้วครับไอสัตว์ได้ตั้งแสนหนึ่งไอ้เหี้ยหมดละ
โอเคครับ ขออนุญาตโปรโมทกลุ่มสักนิดนึงนะครับผม กลุ่มนี้ชื่อ อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 เป็นกลุ่มของผมเองนะครับผมอยู่บน Facebook นะ กลุ่มนี้หลักๆก็จะมีการแบบรีวิวนักเตะนะครับผมรีวิวแผนเอ่อเรื่องของเทคนิคการเทรดนักเตะเก็งกำไรอะไรต่างๆ ซึ่งผมจะเป็นคนลงรายละเอียดเองนะครับผมซึ่งเป็น Exclusive นะ อาจจะไม่ได้โพสต์ที่เพจหรือไม่ได้โพสต์เป็นคลิปใน YouTube ต่างๆนานานะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับผมก็สามารถไปกดเข้ากันได้นะครับผมหรือเข้าตามชื่อนี้ก็ได้เลยครับผม อี เอ Sport เอฟ ซี Community by กอลา FIFA 23 Search ได้เลยครับผม